ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ ยายแมวมาใส่ปุ๋ย บวบงูกับมักมะละเนาะ ใส่สูตรสิบห้าค่ะ นี่ มันนี้ก็มา โอ้ อากาศมันค่อนข้างมัน อุ่นขึ้นร้อนขึ้นเนาะ ก็เลย บวบงูก็เลยใหญ่ไวค่ะ ยอดมันตก นี่ มีมากหนึ่ง มีมากหนึ่งมีมากหนึ่ง กำลังเป็นค่ะ มันก็เลย เป็นหาเป็นเนาะนี่ บอก มีมากหนึ่งมีมาก ยายแมวปลูกทีเลยค่ะเพราะว่ายายแมวซี เอาแค่สามเดือนเนาะดินบริไถ ต้นก็ เอาหลักมันก็หลักเพกาเนาะต้นมักดินไม้เนาะ ก็เลย ปลูกทีทีค่ะประมาณ แขนนึงนะคะสองซอก สองซอกแดบ่ถึงสองซอกก็มีเอามาซ้ำ นี่เป็นมากแล้ว ก็ งามพอได้อยู่ค่ะเพราะว่าเห็นบ่ เดี๋ยวแมววางตะไคร้วางเสือกค่ะขอโทษ <laughs> วางเสือกหลังคาเนี่ยที่เห็นบ่มันก็มีข้อดีคือว่ามันสิบ่ได้ตกเนาะ นี่มันก็สิจับไปได้ค่ะของยอดก็บ่ได้ตกเราก็บ่ได้เอาขึ้นยากอีก ถ้าขึ้นหลังคาแล้วเนาะขึ้นหลัง หลังคาอันที่เรามุงไว้แล้วนะนี่ แล้วก็มาพยายามเอา เอาย้อนนี้ขึ้นตะข่ายไว้เด้อค่ะเด้อ เอา เอา กระจายเต็มตะข่ายไว้เลยค่ะเพราะว่ามากมันก็สิออก เราก็สิเก็บได้เก็บไว้ค่ะนี่เห็นไหม นี่นี่สองมากอันนี้มีอีกมากหนึ่งน้อยๆนี่ ก็ นี่ งามอยู่ค่ะดินบริไถ บวบงูก็พัน สเนกี้ศูนย์ศูนย์สี่เนาะกับเครื่องบิน ก็พยายามใส่ปุ๋ยครับแมวใส่ปุ๋ยทุกอาทิตย์เด้อค่ะเด้อเพราะว่าช่วงมันเป็นมากน้อยเป็นดอกนี้ ก็หักบ่ใส่หลาย ใส่ น้อยๆใส่บ่อยๆเอา นี่ค่ะ น้องยายแมวก็เก็บมา มึงจากที่ได้ห่อหุ่งหรือบ่เนาะนี่ นี่ค่ะ มักนี่บ่ได้เห็น เก็บมากรุ่นนี้เด้อค่ะเด้อเนี่ยง่ายกว่านิ้วมือน้อยนึงเนาะ แม่ค้ากำลังมักค่ะ ราคาอยู่ที่ห้ากิโลก็ร้อยนึงค่ะ ตอนนี้เนาะ ตอนหนาวอีหลีก็แพงอยู่ค่ะนี่ อันนี้เริ่มมีลายแล้ว อันนี้เขาเอิ้นชิเกแล้วค่ะเนี่ย นี่ ใหญ่รุ่นนี้เนาะเขาว่า ใหญ่เกินแล้วค่ะ แม่ค้าบ่ใครมักรุ่นนี้ใหญ่เกิน มักหน่วยน้อยๆค่ะ นี่ ถ้าได้รุ่นนี้เนี่ย ได้ราคาค่ะ ที่แมวปลูกที่เลยเนาะ ถ้าผู้ใดต้องการเอาไว้ นานๆเก็บนานๆห้าหกเดือนก็ว่าปลูกจาก สามเมตรเด้อค่ะเด้อ สองเมตรครึ่งถึงสามเมตรนี่ นี่มากน้อยมันนะ ถ้ามัน ถ้าขึ้นตึบไวแล้ว ถ้าเกิดมันมุงใบมุงไวสิก็บ่ใครมีมากแล้วค่ะ ต้องให้โปร่งแสงเดี๋ยวเนาะ ถ้าทึบหลายก็บ่ บ่บ่ได้นานค่ะ แมวก็ต้องการเก็บแค่ระยะเวลาสามเดือนก็พอ แมวเฮ็ดที่ค่ะ แล้วอีกอย่างดินก็บ่ไถยามมันบ่งามเนาะ ค่ะอยู่ที่หอรักษานี่แหละ พอปุ๋ยพอยาก็งามค่ะ โอ้ทางนี้ดกแล้ว นี่เห็นมากหลายแล้วค่ะ บ่ โอ้นี่มากใหญ่บ่เห็น มากนี่เป็นมากแก่แล้วเด้อค่ะเดี๋ยวนี้ ขึ้นหลายสิละแม่ค้าบ่ใครมากเด้อค่ะเนี่ย ใหญ่ บ่ ใหญ่กว่านิ้วมือหลายอยู่ค่ะเห็นบ่ เขาบ่มักค่ะแบบเนี้ย มักน้อยน้อย ถ้าเราวาง เสือกหลังคาที่เนี่ยเวลาเราดึงเขาอย่างเครือมันก็สิบ่ได้ตกมาน้ำค่ะเห็นบ่ ติด ติดลายแล้วค่ะนี่ทางนี้แม่นเบิดเลยเนี่ย คลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ